สอง สาม ค้างไว้ หนึ่ง สอง สาม มาแล้วขอโชว์แหวนคู่หน่อย หนึ่ง สอง สาม ค้างไว้ หนึ่ง สอง สาม ยิ้มให้กันรูปหนึ่งครับ หนึ่ง สอง สาม
แม่ขออนุญาตนิดนึง
มือมันใหญ่โพด
โอเคครับ พร้อม หนึ่ง สอง สาม
ที่นี่ไอ้ท่านผอ. ก็ในต้องรับบาตรมา
รักกันลูก ไม่ใช่หาเรื่องกัน รักกัน รักกัน
หนึ่ง สอง สาม ไป อีก หนึ่ง สอง สาม เจ้าบ่าวสู้กว่านี้ สู้ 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 หนึ่ง สอง สาม เย้ หนึ่ง สอง สาม โอเค
โอ้ย น้ำจริงบ้านเรากี่ฟุต 6 ปะ
เจอ นั่งดีๆ Sit down. น้องนั่ง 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 โอเค ฮันเตอร์มา ฮันเตอร์นั่ง ฮันเตอร์นั่ง
มันขับไปประมาณ 10 นาทีก็ถึง
อย่าเพิ่ง อย่าไป โอ๊ย นี่ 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 อย่า
แล้วดูแม่ เออ หม่ามี้เริ่มเหนื่อยแล้วนะ
นี่ นี่ นี่
นี่ต้องมาฝั่งนี้ ต้องมาฝั่งนี้ไหม นี่ต้องมาฝั่งนี้ ต้องตากล้องต้องมาฝั่งนี้ไหม
เฮ้ย ทำไมมันนอน
อุ้ย แป๊บนึงอ่ะ
หนึ่ง สอง สาม
ฮันเตอร์
ฮันเตอร์เหมียว ฮันเตอร์เหมียว
ฮันเตอร์เหมียว เอ้ย เรนเจอร์ทำเหมือน
มันต้องมาทางนี้ค่ะ คอย คอยนะ
แล้วรอบฝั่งนี้จะได้เข้าฉาก
คอยนะ
ไหน ไหน
ไอ เออ
เดี๋ยวค่อย โอเค คอย คอย
รีบแต่งรีบไอ้แล้วฉันจะแก่เขี้ยวหมูไปขายเลย ไอ้ตั้งรีบแต่ง
แล้วในเฟรมอะทุกคนเป็นคู่หมดเลยอะ ในเฟรมอะทุกคนเป็นคู่กันหมดเลยอะ ยกเว้นฉัน ทุกคนนั่งเป็นคู่หมดเลย ยกเว้นฉัน
เดี๋ยวก็มี
เพราะว่าเดี๋ยวต้องรับ
ได้ ได้ค่ะ แต่ว่ามันจะแน่นนิดนึง ต้องเคลียร์
โอ๊ย เสร็จแล้วทำไมเฮ็ดให้มันถูกเราถ่ายรูปให้ยายตีด้วยลูก
แกะออกก่อนได้
เออ
ไม่เป็นไรลูก เข้ามาเลย ไม่เป็นไร
มันจะร้อนนะ
ไอ้ยายตีไปนั่ง ยายตีไปนั่ง
เยอะแยะ
ยายตียังไม่ได้ถ่ายรูป ไอ้ยายตี
นี่ไง เฮียตี เฮียตียังไม่ได้ทำป่ะ ได้ยัง
มายายใหญ่จะพาไปนั่ง
เดี๋ยวน้องผูกแล้วก็สองคนนี้ลงมาข้างล่าง ให้เฮียตี
อย่าง่วงมัน
ใส่ไหมล่ะ
เอา
ฉันเองดู
อะไรอะไรอะไร อะไร
เยตีก็ไอ้ บอสถ่ายรูปไปเยตีให้ตี
เออยืนยืนก็ได้มั้ง
ยืนก็ได้ครับยืนก็ได้
พูดดิ พูด
ก็ใคร
เราก็ผูกปุ๊บจะได้แต่งปั๊บเลยนะผูก
เออใช่
ไปถึงพี่ดีวัน
เอาเก้าอี้ออกเนาะแล้วเดี๋ยวไปยืนกับเพื่อนดีกว่า
ใช่
พูดสิคะ Please tell me
พูดว่าอะไรนะ
เลิกวีน
เลิกวีน
ไปลูกไปถ่ายรูปไปเยตี เยตีไอ้เยตี
เอากล้องมา
ไอ้เยตีมาไม่ได้ถ่ายก็เขาจะรูปไหนเดิน เออดอก
ต่อไปยืนผูกก็ได้ครับยืนผูกก็ได้
เออ
ไอ้ไม่พูดหน่อยเหรอลูก
พูดแล้ว
ไอ้เงียบมากเลยลูก
เอาตีตีไปเออ
น้ำตาไหล
แล้วแกจะร้องไห้ทำไมวะ
ไม่ร้องหรอก ขอให้
นับซึ้งอิจฉา จินจา
เพราะว่าทุกคนมี ขอให้มีความสุข
เราบอกหรอก
การงานมั่นคงร่ำรวย
ร่ำรวยร้อยล้านพันล้าน
ออกไป
พี่รวยเอง
แล้วก็แบ่งด้วย
เอามาแล้วก็มาเลี้ยงน้องด้วย เพราะคิดว่าน้องน่าจะอยู่ เป็นคนเดียวเป็นโสด
พี่อุตส่าห์กล่าวว่าเลี้ยงหลาน
บอกเป็นโซนอีกแก
มีความสุขมากๆนะ
เชิญเลยครับ เชิญเลยครับ
ถ้าพูดว่าถือไม้เท้ายอดทองตรงยอดเพชรมันจะดูแก๊สใช่ปะ เออนั่นแหละ
ถือไม้หน้าสาม
แล้วก็ทุบกันเลย ทำที่อยู่ได้ ทำใจอยู่ยาก
เอาเลย
แต่มีคนใบ้อยู่นะอยู่ข้างหลัง
เบน เดี๋ยวหันหน้ามาที่นี่ ถ่ายรูปสักนิด
ไป มาให้หนูเล่น
เลนจี้
เลนจี้ได้ต่อไปคือน้องเลนจี้ Welcome เลนจี้นะ
ถ่ายเยตีเอาเยตี
มาเดี๋ยวถ่ายรูปกับลูกสาวนะ
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปให้ตีหน่อย
เดี๋ยวเราถ่ายรูปกับลูกสาวนะ
เยตียังไม่สำคัญเลย โชเฟอร์พามาเลยมาไม่ถูก ด้วย เขาไปเป็นก็วิ่งตามเขา
ถ้าไปใส่ข้อผมแกไปชมพูแกไปแคนนอน
ต้องวิ่งตามเขาไปถึงเยตี เขาคอยเอง
รอดเฉย
เองมาไม่ถูก
นึกว่าจะไม่รอด
ยังกระซอย
เสียงสวย มาเดี๋ยวน้องสาวถ่ายรูปก่อน
เดี๋ยวนี้เยี่ยม
ครับ
พี่โบ๊ทอยู่ไหนอะพี่โบ๊ท
เอาแค่นี้
เอา
เอาพี่
ไม่เป็นไรเอาแค่นี้เอาทีละเซตเอาทีละเซต
เยตีเข้าไป เยตีเข้าไป
เอาพี่น้องก่อนไหนไหนไหนออกไปก่อนไม่
ไม่ไหนด้วยไหนด้วย
เอาพี่น้อง น้องของพี่น้ำ น้องของพี่เบนซ์ โอเคไหม
โอเคครับ ทุกตัวนะ ตายชื่อที่บ่าวสาวนะครับ
เอาแหวน
สาวแหวนนะ สาวแหวน
เอาแหวนมาใกล้กัน
หนึ่ง สอง สาม ดีครับ ค้างไว้ หนึ่ง สอง สาม ขอทุกคนแบบกอดๆ หน่อย กอดๆ หน่อย อุ้มเข้าไป อุ้มเข้าไป
อ้วนไหมอะ
หนึ่ง สอง สาม นี่ครับ อ้วนอยู่ตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม เรียบร้อยครับ
อ่ะ เดี๋ยวให้เฮียตี เอาเฮีย ไปเฮียตี อ่ะ เฮียตี
ไม่มีลูก เจ้าบ่าวยก
พร้อม หนึ่ง สอง สาม เราถามไปเนี่ย ผ่านวงแขนไปเนี่ย เออ ผ่านเข้าไป เอาประคัดไป
เอาประคัดไป ใส่คางเลยนะ
เออ จะได้ว่าดูซิงร้ายก่อนเลย
เชิญ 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 เอาเก้าอี้ออกเลย
ล้มแล้วเนี่ย แตกแล้วเนี่ย
เอาเก้าอี้ออก
ถ่ายรูปไป
เก้าอี้ออกก็ได้ไหม
รู้ จริงใจ รู้ข้างนั้นไม่จริงใจ
เขายืนได้
ครับผม เดี๋ยวไปล้างให้ อะไร ดูเซ็ตพ่อบ้าน
ยายลูกชายกันรู้ป่ะ
ไม่รู้ว่า
เขานั่งถ่ายรูป
เขาพูดแหวนที่แกชอบ
แล้วนี่จะไปลงที่ไหนเนี่ย
ไม่รู้ ไม่รู้
ไม่รู้
สตอรี่ ลงสตอรี่
มาครับ มาถ่ายรูปหน่อย ถ่ายรูปหน่อย
จะบ่าวแบบ
แล้ว แล้ว มา ถ่ายกับพี่บอลหน่อย
ผมว่าคนนี้ถือชอบหมดนะ
ได้เนาะ
โอเคครับ พร้อม หนึ่ง สอง สาม ค้างไว้ หนึ่ง สอง สาม ผมให้เจ้าบ่าวถือสองสไลด์ผมลูกหนึ่ง
นี่นะ
เจ้าสาว เจ้าสาวถือนี่ เจ้าสาวถือ โอเค แล้วทำแบบเนี้ย ยื่นมาแบบเนี้ย เออ โอเค
ได้ไหม ได้ครับ
yes โอเค หนึ่ง สอง สาม ค้างไว้ หนึ่ง สอง สาม
ไอ้นั่นมัน
โอเค
ถ่ายทั้งวัน พรุ่งนี้จะไปถ่ายต่ออีก ไม่ได้หยุดอะไรหรอก ก็ได้ทำ
มีเก็บให้ด้วย
ใช่ ทัพเปอร์แวร์ เพราะว่าเมื่อวาน
ตัวจะ
ใหญ่กว่าตัวนั้นอีก
ใจเกิน โอเค ดีใจ
โอเค บอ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 
น้ำลง
ตอนแรกพี่ตอนเช้าดึงแม่จนสะดุด ลองดู
เดี๋ยว เดี๋ยว รอฮันเตอร์ก่อน รอฮันเตอร์ก่อน
ฮันเตอร์มาแล้ว
มาแล้ว
นี่แมวแมว
แม
แมวนี่หมา extrovert
แต่ไอ้นั้น
สอง
ชอบอยู่แบบ โดดเดี่ยว
โอเค
คนเข้าคอแล้วผม
เดี๋ยวจะมาเดี๋ยวจะมาไปไหนไหนไหน
เฮ้ยทำไมแกใส่สูทวะ
พี่ชา
เอาซิกินกินพี่ชายชิก่อนนะคะเก่งมาก
เลี้ยงไงก็สิอะไรสองตัวทำไมเลี้ยงล่ะ
นี่ยังไงสองตัว
หนึ่งสองสามยิ้มมาหนึ่งสอง
กินอะไร
หนึ่งสองสามดี ไม่อีกนิดนึง นี่นี่หนึ่งสองสามต่อสามยิ้มกล้องเลยครับ มองกันหน่อย
เจ๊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 
ย่อๆนิดนึงได้ไหมครับแล้วก็เอาน้องแมวไว้ตรงกลางเออได้ได้
ย่อยากแล้ว
หนึ่งสองสามโอเค กูหมอหนึ่งสองสามยิ้มมายิ้มมายิ้มมาหนึ่งสองสาม
เจ๊เจ๊เจ๊
เฮ้ยทำไมใส่สูทวะจุ๊บกันจุ๊บกันเตอร์จุ๊บเตอร์จุ๊บจุ๊บยัง
เอา
ไอ้
เจ้าถาม
ไม่ได้มีมาไม่ใช่
คู่กับแมวหน่อย
อันนี้
กดปุ่มกดปุ่มตามก่อนนะแล้วก็หมุน
เอ้ย
เอาเบนเพื่อนมา
ทีมาทีมา ทีมา
เอาเข้ามาเอาเข้ามาเลยลูก
เรียกเพื่อนเข้ามาลูกเรียกเพื่อนเข้ามา
ขอบคุณมากอันนี้เพื่อนตั้งแต่มัธยมเลย ใครอยากตัวเลือดไปคนละแบบ
ถ่ายรูป
ถ่ายรูป
เราถ่ายรูปกับพี่
แล้วนั่นตัวน้อยๆใหญ่ผมบินหมดเลย
ถ่ายรูปก่อนลูก
ไม่รู้แต่ตัวน้อย
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
ถ่ายรูป
แม่มา
ไหนไหนมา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 เดี๋ยวมานี่เดี๋ยวมานี่เดี๋ยวไปกับย่า
เชิญสิ
เดี๋ยวมานี่เดี๋ยวอยู่กับย่า
มานี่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 เราอ่ะมานี่นอนไป
ในกรุงเทพ
พร้อมขยับไปนิด
กรุงเทพเลย
นี่ครับหากระเป๋า
ดีครับ
ไม่มีใครเอาดอก
หนึ่งสองสามค้างไว้ครับหนึ่งสองสาม เรียบร้อยครับ
อันนี้มาคนเดียว
ไปกินข้าวก่อน
เอาข้าวกลับบ้านไหม
เห็นคนเยอะตื่น
เดี๋ยวไปรอเดี๋ยวรอข้าวก่อน
กินอีกกินอีกลูก
เราไป
ไอ้ลูกเนี่ยเขากินน้ำแก้วไอ้เขากินน้ำมันบอกหาเขา
เอาน้ำไปเขากินนี่น้ำหวานทำไม
จับจับเยอะๆหน่อย
เร็วเร็วเร็ว
เปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดได้แต่ว่าเราใส่ เปลี่ยนได้
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไหม เปลี่ยนไหม
จะเปลี่ยนเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนไป
ทำไมแน่นจัง
เขาก็ใส่ชุดนั้นไงแต่ตัวเองจะใส่ชุดไหนก็เรื่องของตัวเอง
อ๋อ
ใคร
อย่าบอกอย่างนั้น เดี๋ยวเป็นกางเกงชุดไปยิม เอาเสื้อกล้ามกางเกงขาสั้น
พร้อมครับ
บอกให้เจ้าบ่าวรถ
สอง สาม
บอกให้เจ้าบ่าวรถ
เข้าไปครับผม เข้าไป ดีครับ หนึ่ง สอง สาม แม่ยิ้มมา หนึ่ง สอง สาม เรียบร้อย มาครับ มา ใครยังไม่ถ่ายรูปมาเลยครับ มาเลย
เด็กๆ เด็กๆ เด็ก
พอแล้ว ยายไม่ค่อยอยากถ่ายเท่าไหร่ มันเฒ่าแล้ว
มาก่อนก็ได้ลูก ใครว่างมาก่อน
ใครสะดวกมา
คุณแม่ พ่อแม่เจ้าสาวครับ มา
แม่ พ่อ พ่ออยู่นู่น
ไม่ ไม่ ถ่ายรอเลยแม่
พ่อยาย
พ่อเราเรียกพ่อด้วยวะ เอาพ่อมาด้วย
พ่ออยู่ฝั่งนี้ พ่ออยู่ฝั่งนี้
ต้องแม่ไปอยู่ฝ่ายชาย เอาพ่อมาอยู่
พอแล้ว พอแล้วนะ วันนี้
เออ นี่ก็ถูกต้อง เออ ครับ อย่างนั้นแหละ เออ
ครับ พร้อม ทุกคนยิ้มนะครับ หนึ่ง สอง สาม ขออีกรูปหนึ่งครับ ค้างไว้ หนึ่ง สอง สาม ขอน้องสาวครับ น้องสาวไหน น้องสาว
ไหน
ไหน ไหน
ไหน น้าน่ะ ไหนยายเหรอ
ของคณิต
ให้คนหนึ่ง
ครับ พร้อมครับ ทุกคนยิ้มมองกล้องนะ หนึ่ง สอง สาม ขออีกรูปหนึ่งครับ หนึ่ง สอง สาม เรียบร้อยครับ
พูดไป
มา ขึ้นมาเลย
เพื่อนมาครับ เพื่อนมา
คนนู่น
มา มา มา
น้า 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 ไปเลย เออ
เอาน้าก่อน น้าก่อน
ไป
เอามา มา มา
นี่ นี่ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เพื่อน เพื่อนเท่าไหร่
คนละข้าง เออ
นี่ครับ พร้อมครับ หนึ่ง สอง สาม ขอรูป หนึ่ง สอง สาม ขอ mini heart มาครับ mini heart มาหน่อย หนึ่ง สอง สาม ขออีกรูปหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สองนิ้ว สองนิ้ว สองนิ้วได้ สองนิ้วได้ หนึ่ง สอง สาม ขอบคุณครับ เชิญเลยครับ เชิญเลย เชิญเลย
ไหนเพื่อนน่ะ
เข้ามาชื่อนายแล้วก็ทำหน้า